สวัสดีครับศรีสะเกษ Channel นะครับวันนี้ลูกค้าที่สั่งซื้อโปรเจคเตอร์ผมไปนะครับลูกค้าที่อยู่ทางอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสั่งโปรเจคเตอร์ Epson ผมไปนะครับเมื่อสินค้าไปถึงนะครับโปรเจคเตอร์ไปถึงนะครับลูกค้าก็ทำการเปิดกล่องโปรเจคเตอร์แล้วก็ผมก็โทรไลน์หานะครับเนื่องจากว่าลูกค้าบอกว่าจะเปิดกล่องแล้วอ่าผมบอกโทรไลน์เลยครับจะได้เห็นกันจะๆด้วยกันนี่ครับขายจริงส่งจริงนะครับศรีสะเกษ Channel ครับขายโปรเจคเตอร์มือสอง ส่งไปถึงมือลูกค้าลูกค้าทำการเปิดกล่องนะครับคุณผู้ชมอ่าลูกค้าทำการเปิดกล่องให้เห็นกันจะจะแบบนี้เลยครับเปิดกล่องแล้วก็คุยไลน์กับผมนี่แหละครับโทรไลน์หากันนะครับอ่า ลูกค้าเปิดกล่องนะครับเปิดกล่องแล้วก็ทำการดูตัวเครื่องว่าเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหมมีร่องรอยแตกหักเสียหายหรือเปล่านะครับลูกค้าก็ เปิดกล่องขึ้นมาดูก็ไม่มีร่องรอยการแตกหักเสียหายนะครับและลูกค้าก็จะทำการ ลองเครื่องนะครับแต่ว่าลูกค้ายังไม่ได้สแกนจ่ายเงินนะครับลูกค้าก็เลยวางสายก่อนนะครับลูกค้าบอกว่าอ้าวขอวางสายก่อนผมจะใช้เครื่องนี้ในการ ไปจ่ายเงินนะครับสแกนจ่ายเงินให้กับขนส่งอ่านี่ครับเมื่อจ่ายเงินขนส่งเรียบร้อยแล้วก็คลิปต่อมาก็โทรหากันอีกนะครับ ก็โทรหากันแล้วก็ ทำการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับนี่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวลองก่อนนะครับรอก่อน เดี๋ยวลูกค้าก็จะบอกนะครับก็บอกผมว่าอ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับจ่ายเงินสแกนจ่ายเงินใช้มือถือเครื่องนี้ก่อนนะผมก็บอกอ้าววางสาย หลังจากวางสายเสร็จสักครู่ลูกค้าก็โทรติดต่อมาอีกบอกว่าจะลองแล้วนะครับ อ่ะผมจะเอาโปรเจคเตอร์เสียบลองเลยครับนี่เห็นสายไฟแล้วครับนี่เห็นสายไฟแล้วจะเสียบลองให้พอให้มีแสงออกมานะครับให้มี แสงพุ่งออกมาจากตัวโปรเจคเตอร์ก็เป็นอันว่าใช้ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่แหละครับศรีสะเกษ Channel ครับขายโปรเจคเตอร์มือสองนะครับขายจริงส่งจริงนะครับ ไม่น้ำลายไม่โม้นะครับรีวิวขายทาง YouTube Channel นะครับช่องศรีสะเกษ Channel นะครับทุกท่านที่ชมอยู่ตอนนี้ก็คงจะเห็นนะครับโลดแล่นอยู่บน YouTube นะครับขายโปรเจคเตอร์มือสองทาง YouTube Channel นะครับช่องศรีสะเกษ Channel นะครับอ่าลูกค้าบอกผมนะครับว่า อ่าผมขออนุญาตไปเอามือถือเครื่องที่ถ่ายที่คุยกันนี้ไปสแกนจ่ายก่อนเดี๋ยวมาใหม่อ่ามาใหม่นะครับลูกค้ามาแล้วครับอ่า อ่ามาใหม่แล้วก็เสียบปลั๊กเปิดให้ดูแล้วก็โทรวิดีโอคอลนะครับโทร วิดีโอคอลโทรไลน์หาผมนะครับก็เสียบสายแล้วมีแสงไฟออกมาแบบนี้แหละครับ Epson อี บี เอ็กซ์ สิบสี่ ก็ขอบคุณลูกค้าที่อำเภอนางรองนะครับขอบคุณครับ